สายฝนโปรยปรายพี่บ่าวรู้ไหมน้องคิดถึงจัง ยามฟ้ามืดฝนกรำน้องยังจำคำพี่ได้ดี จะรังแต่น้องไม้เป็นคู่ครองกับน้องคนนี้ สัญญาออกจากปากพี่จะรังน้องนี้ตลอดไป รอคอยเวลาพี่บ่าวบอกว่าจะมาขอน้องจะจันกันมากเงินทอง มาก็น้องตามประเพณี คอยแล้วคอยเล่าวันนี้ต่อเช้าก็ไม่เห็นมี สัญญาออกจากปากพี่จะรังน้องนี้ตลอดไป อย่าปล่อยให้ตาไม่รังไม่ว่าอย่าทำพันนี้ หัวใจดวงน้อยดวงนี้บ่จำชีวิตพี่ปล่อยให้รอ คอยแล้วเหี่ยมง่ายพี่บ่าวรู้ไหมละพี่คนดี ทีหลังอย่าทำพันนี้จะปวดทุกทีที่หัวใจ สายฝนโรยราอยากให้ลมพาปัจจัยของพี่ฟ้าหลังฝนเปลี่ยนสี หัวใจน้องนี้ยังมีความหวัง น้องนั่งครวญคิดถึงชีวิตเรื่องราวความหลัง ตันใจไม่ได้สักครั้งเพราะใจพี่น้องยังคิดถึงแต่พี่